อดีตเคยแพง ปัจจุบันถูกถูก Honda HRV นะรถปี สิบห้านะเมื่อนี้ไอเสมเปิดราคาขาย สี่แสนเก้าพัน บาท ค่างวดเดือนละ หกพัน ตลอดสัญญาครับ เบิ่งเลยนะ Honda HRV เงินเดือนหมื่นนิดๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะเบาะหนังนะสวยงามแผ่นเพจเดิมนะเกียร์ออโต้ไม่หนึ่งแสนโล
ครับ
นะเมื่อก่อนเนี่ยปัดทุผ่อนหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดพุ่นละไป
แม่นครับ ออกใหม่ป้ายแดงเนาะ
เงินเดือนเนี่ยต้องสามหมื่นพุ่นละไปจะซื้อได้นะมามือนี่เงินเดือนหมื่นกว่าก็ซื้อได้แล้วครับนะหมื่นกว่าก็ซื้อได้แล้ว สวยงามนะหมอครูพยาบาลนะรองผู้จัดการผู้จัดการนะผอนะ
อืม
โอ้ยขับดูขับรุ่นนี้มีสง่าราศีนะเกียร์ออโต้ปุ่ม push start เบาะหนัง เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกุญแจอยู่นี่
ครับ
สตาร์ทอยู่นี่เหยียบเบรกพร้อมเออชึ่งเดี๋ยวติดนะลูกค้าอันนี้ก็มักซื้อเด้
ครับ
ลูกค้าอยู่ต่างประเทศ
ผู้ใด ครับ
ที่เบิ่งคลิปไอเสียมอยู่พาหมูมาซื้ออีก
อา
นะเลขไมล์ที่หนึ่งแสนเจ็ดพันกิโลเมตร
ครับ
กระจกไฟฟ้า ไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ เครื่องพันแปดเดิมๆนะรถการันตีไม่เฉียวไม่ชน สี่แสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนงวด หกพัน ตลอดสัญญา สนใจทักเข้ามาครับ ไอเสมรถซิ่ง จัดให้ครับพี่น้อง เจ้า